กิจกรรมข้อที่ 3 นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วก็เปิด Serial Monitor ขึ้นมานะครับ Serial Monitor จะแสดงระยะทางที่ ultrasonic ตรวจจับวัตถุเจอนะครับ บนบอร์ดนะครับจะมี LED แสดงสถานะนะครับ ที่ ultrasonic ตรวจจับวัตถุเจอ ถ้าวัตถุอยู่ในช่วง 0-25 เซนติเมตรเนี่ย LED ดวงแรกก็จะติดนะครับ ถ้าวัตถุอยู่ในช่วง 25-40 เซนติเมตรก็ LED ดวงที่ 2 ก็จะติดนะครับ เมื่อวัตถุอยู่ห่างออกไปนะครับ LED ดวงที่ 3 ก็จะติดนะครับ ลองเลื่อนวัตถุกลับเข้ามาที่ระยะ 0-20 เซนติเมตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ultrasonic อ่านได้ที่ระยะ 7 เซนติเมตรนะครับ ให้นักเรียนลองเขียนโค้ดแล้วก็ทดสอบการทำงานในกิจกรรมข้อที่ 3 ดูนะครับ